เสริมตัวอย่างโหดเล่นโหมดน่ารักนะฮะแฟนบอลฉลามชล เริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆความกดดันตกไปอยู่ที่โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับผม เป็นโค้ชลูกหม้อก็คือแกเป็นคนชลบุรีนี่แหละ เรียนหนังสือเตะบอลเริ่มต้นมาก็ คว้าแชมป์ไทยลีกก็กับฉลามชล พอมาเป็นเฮดโค้ช ใช่ไหม คนก็คาดหวังแล้วก็รับไม้ต่อจากโค้ชวังด้วยที่ทำไว้ได้ดีมาก ก็คือพาชลบุรีขึ้นชั้น จากไทยลีก2ขึ้นไทยลีก1แล้วบอร์ดบริหารก็เปลี่ยนฮะเปลี่ยนแผนใช้โปรเจกต์ ใช้คนที่เป็นคนชลบุรีจริงๆมานำทีม เวลาเตรียมทีมเยอะมากเวลาเลือกตัวก็มี อย่างที่ แฟนบอลฉลามชลเขานิยามไว้เสริมตัวอย่างโหด เพียงแต่ว่าไอ้ความโหดที่ว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นความโหด ในหัวที่มองว่า ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นตัวใหม่มาประกอบการรวมกับที่ขึ้นชั้นมาแม่งได้แล้วล่ะวะ มั่นใจวะ ที่เขาบ่นกันนะครับที่นักวิจารณ์กูรูฟุตบอลสื่อฟุตบอล ที่เขาให้ความเห็นก็คือคู่เซนเตอร์เนี่ยก็มาจากทีมที่หนีตกชั้น และจะคาดหวังอะไรได้จากการมาเล่นกับทีมในไทยลีก หรือ เทพดาวยิงอย่างอูเคอร์ฟาเลเคน ศูนย์หน้าชาวเนเธอร์แลนด์ย้ายจากสุพรรณใช่ปะตอนอยู่ไทยลีก2โอ้โหยิงสลุด ยังไงก็เข้าความเร็วมีความแข็งแกร่งได้ยิงคมแต่พอเลื่อนชั้นมาในระดับไทยลีก1แม่ ตอนนี้แม้กระทั่งอูเคอร์ก็คงงงตัวเองว่า เป็นที่กูหรือเปล่าวะ ทำไมลีก1มันกับ2มันห่างกันอย่างนี้เลยเหรอวะทำไมมันยากจังทำไมมัน ไม่ได้สักทีทำไมมันชนะ ไม่ได้ โบลิงกิก็เหมือนกันโบลิงกิก็อยู่กับบุรีรัมย์มาก่อนมาอยู่ชลบุรี ปัญหานะครับที่พี่กูดูไฮไลท์มา แมตช์ท่าเรือแล้วก็จุดเปลี่ยนจริงๆ ที่มันควรจะเป็นจุดที่โมเมนตัมสร้างความมั่นใจให้กับโค้ชโจให้กับชลบุรีแล้วก็แฟนบอล แมตช์ที่ออกเยือนลำพูน นำก่อน 2-0 แต่แป๊บเดียวโดน 2-2 เกมรับ ประตูดีนะประตูคือสุดชีวิตแล้วแหละคนเล่นประตูเขา ทำดีแล้วแหละแต่มันจ่อไปมันจะแจ้งไป แมตช์กับท่าเรือ นักบอลชลบุรีช้ากว่านักบอลท่าเรือทั้งการอ่านเกมทั้งการเข้าบอล ช้ากว่า929ช้ากว่าจังหวะ2จังหวะอันนั้นเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของเซนส์ บอลถูกส่งมาที่นักเตะการท่าเรือจังหวะแบบนี้ควรจะเข้าใกล้ขนาดไหน ที่ดูนะครับยืนห่างแล้วนักเตะท่าเรือมีเวลาคิดมีพื้นที่เล่น คุมโซนใช่ไหม แม่แต่มันเป็นโซนที่ ตาถี่ มันไม่ถี่ตาถี่มันห่าง แหมันห่างมันก็มีช่องให้ท่าเรือ ส่งทางนั้นวิ่งทางนี้ ผลออกมา 3-0 เปลี่ยนตัวแฟนบอลก็บ่นจัดตัวแฟนบอลก็บ่นว่าใช้อยู่บล็อกเดียว แล้วก็ตัวที่ควรจะได้เล่นไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับ โค้ชเขาก็มั่นใจเขาซ้อมเขาอยู่กับนักบอลมาทุกวันเขามั่นใจ ภาษากายของนักบอลพี่กูว่าไม่หรอก นักบอลเขา ทำงานร่วมกับโค้ชมาตั้งแต่ pre-season มันมีความมั่นใจร่วมกันเพียงแค่ว่าพอผลงานมันออกมามันได้แบบเนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่บอร์ด ตัวโค้ชรู้สึกเหมือนจะ กึ่งรับกึ่งสู้เลยว่าน่าจะเป็นที่กูนี่แหละที่ผมนี่แหละ ก็แล้วแต่บอร์ดแต่ตัวเขาก็น่าจะอยู่จนครบสัญญา เพื่อแก้ไขปัญหาของชลบุรีต่อไปถ้ามองวิเคราะห์ในศาสตร์ฟุตบอลจะต้องปรับอะไร ปรับเรื่องของจิตใจครับมันต้องเป็นทีมที่ pressing แล้วก็ เข้าปะทะ แบบ เข้าไวกว่านี้ ไปยืนคุมเชิงก็จริงอ่ะโอเคยืนคุมเชิงก็จริงแต่ sense มันไม่ได้ไง sense เมื่อ sense นักบอลมันไม่ได้ก็ตะบุกตะลุย 50-50 บวกแม่งไปเลยไม่ต้องสวยงามไม่ต้องอะไร อาศัยบวกให้คู่แข่งผิดพลาดแล้วก็ฉวยจังหวะนี้ สู้มัน คนไหนหมดแรงก็เปลี่ยนออก เล่นแบบทีมเล็กอ่ะ ประกอบทีมออกมาแล้วอ่ะ ชลบุรี FC ฤดูกาลเนี่ย พอซื้อตัวมาประกอบการเล่นประกอบอะไรมามันกลายเป็นทีมไทยลีก2แฟนบอลบอกอย่างนี้ไปเล่นไทยลีก3ดีกว่าโอ้โหนั่นก็เกินไปฮะ แต่รวมๆแล้วมันจะเป็นทีมไทยลีก2อยู่ประกอบมาแล้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้คุณเล่นอยู่ไทยลีก1ไง ต้องรอดูครับว่าบอร์ดบริหารจะอดทนให้โอกาสโค้ชโจเหมือนตอนที่ให้โอกาสเทกุหรือเปล่า ทำไมพี่กูรู้เรื่องชลบุรีเยอะอ้าวอยู่ชลบุรีกูก็เชียร์เหมือนกันสวัสดีครับ